น้ำหวานขาพูดถึงคู่จิ้นสายวายหนึ่งคู่ค่ะนั่นคือคู่ของ
ก็หวานเคยร่วมงานกับน้องทั้งสองคนนะคะ น้องโอมกับน้องฟลุ้คค่ะก็เป็นคู่ที่แบบน่ารักมาก
อ่า
ดูแลปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แฟนคลับของทั้งคู่ก็น่ารักมาก ตอนอยู่กองก็คือมีอาหาร support food truck อะไรอย่างเงี้ยมาตลอดเลยค่ะ
เนาะฟู้ดทรัค
แล้วตัวน้องเองเนี่ยก็น่ารักน่ารักค่ะ เราเห็นแล้วก็แบบเออแบบละมุนชื่นใจแทนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ร่วมงานกันเป็นยังไงครับ
น้องน่ารักมากค่ะ จริงๆหวานกับน้องโอมเนี่ยสองเรื่องแล้วเจอกันสองเรื่องอืมน้องก็น่ารักค่ะอ่อนน้อมถ่อมตนขยันทำการบ้านแล้วก็แบบแบ่งๆขนมที่ทางแฟนคลับส่งมาให้ให้กับทุกคนตลอดค่ะก็ขอบคุณแทนกองถ่ายด้วยนะคะ
อืม เออ จ้ะอ่าเรามองคู่จิ้นสายวายหรือแบบว่าตอนนี้ LGBTQ อะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างน้ำหวานจ๋า
ค่ะ จริงๆหวานมีเพื่อนประเภทเนี้ยเยอะมากนะคะบางคนก็คือข้ามไปแล้วเป็นแบบเป็นเป็นผู้หญิงเลยสวยอย่างงี้เลยอะค่ะก็จริงๆไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมีการแบ่งชนชั้นอะไรอย่างงี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกทุกอย่างเหมือนเรามีความต้องการเหมือนเราก็อยากให้แบบคนที่มีความรู้สึกแบบไม่โอเคอะนะคะก็อยากให้ลองสลับมุมมองว่าเออถ้าสมมุติว่าสลับกันแล้วเราไปอยู่ในมุมเขาอย่างเงี้ยเราอะจะมีความคิดเห็นยังไงก็อยากให้มองตรงนี้มากกว่าค่ะจริงๆหวานว่ามันมันเปิดกว้างหมดแล้วอะค่ะคนก็ก็คือคนเหมือนกันมีความรู้สึกมีลมหายใจมีทุกอย่างเหมือนกันน่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบแบ่งหรือว่าเหยียดอะไรกันขนาดนั้นน่ะค่ะ
อ๋อ อืม เนาะ อืม เออ เออ แล้วถ้าโลกนี้หรือวงการบันเทิงไม่มี LGBTQ
เหงาอะ
ใช่ไหม
ใช่หนูว่าเหงานะห้องแบบว่า
<chuckles> เนาะ สีสันอะไรมากเลยแล้วก็เก่งหมดเลยนะพวกนี้เนาะน้ำหวานเนาะ
ซึมเศร้ากันหมดใช่ค่ะแล้วเขาก็จะมีแบบความสามารถเพราะว่า
เออ
เข้าใจนะคะอย่างแบบเมื่อก่อนอย่างเงี้ยโลกอาจจะไม่ได้เปิดกว้างมากเขาก็อาจจะต้องเหมือนแบบทำให้แบบเราต้องเก่งทางด้านนี้ทางด้านนี้แล้วเขาก็เก่งในแต่ละด้านจริงๆอย่างเพื่อนหวานเนี่ยเขาเก่งแบบ
ใช่ อืม
เชียร์ลีดเดอร์ มากคือแบบไปชนะนู่นชนะนี่
โอ้ อืม
รำก็เก่งเต้นก็เก่งเรามีอะไรอะเราก็ยังต้องไปปรึกษาเขาเลยเออหวานว่าแบบคือเป็นคนเก่งเลยอะค่ะทางแบบคนที่แบบอยู่ทางด้านเนี้ย
เออ
แอล จี บี ที
ยิ่งวงการบันเทิงเราเนาะ
ใช
โอ้โห
่ ความสามารถอะหลากหลายมากก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าอืมไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องแบบแบ่งอะไรขนาดนั้นน่ะค่ะอย่างเรื่องแบบอย่างตอนนี้ที่แบบในอนาคตที่อาจจะแบบสมรสได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะก็ก็ทุกคนก็มีความรู้สึกเหมือนกันน่ะค่ะ
อืม จำรถได้ใช่ ความรักเนาะไม่แบ่งเพศไม่แบ่งอะไรแล้วเนาะน้ำหวานเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ